ใครนะคะที่ตั้งเป้าหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จ คุณต้องเจอแบบนี้นะคะ Plan Manifest หรือการวางแผนจินตนาการ คุณรู้ไหมว่าคุณทำได้ เพราะถ้ามีหนึ่งคนทำได้ คนร้อยคนพันคนหมื่นคนก็ทำได้ คุณรู้ไหมว่ามันโคตรเจ๋งเลย การที่เราเกิดมาแล้วเรารู้เทคนิครู้เคล็ดลับ รู้วิธีการ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร จินตนาการเห็นภาพ แล้วใช้ชีวิตแบบมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏขึ้นมีขึ้นในโลกความเป็นจริง สนใจไหมคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ คอร์ส Planner Manifest หรือการวางแผนการเสกนะคะ คุณทักแชท add ไลน์พี่กุลได้เลย ไลฟ์นี้ราคาพิเศษนะ พี่กุลให้ในราคา Early Bird เลย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะรู้ว่าการมีชีวิตแบบมนุษย์มหัศจรรย์มันโคตรเจ๋งนะคะ คลิปนี้นะ พี่กุลจะให้ข้อคิดดีๆ เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ถ้าเรากล้าคิด กล้าจินตนาการ เราก็มีมันได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่กล้าแม้แต่จะคิด คุณก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรที่เป็นความ